สวัสดีครับทุกคนพบผม DKP อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในซีรีส์ปิดเมืองล่ากันเหมือนเดิมครับ วันนี้แพ็คที่เราจะมาเปิดนะครับ ก็คือแพ็คนี่นะครับ มาสดๆร้อนๆเลยครับ แพ็ค Big Time Portugal ครับผม Cristiano Ronaldo ครับผมมาแล้วครับผมสำหรับร่าง Big Time ที่ทุกคนอยากให้มานานแล้วนะ ในที่สุดวันนี้ก็มาสักทีนะครับทุกคน ก็โรนัลโดตัวนี้นะครับ เป็นโรนัลโดมาจากอีเวนต์เอ่อที่โคนามิให้พวกเราโหวตนะครับ ในรอบเออกิจกรรม สามสิบ ปีครับผม ว่าเราอยากได้ Big Time ตัวไหนนะ พี่โคก็จะจัดให้ตัวนั้นนะ ซึ่งผลโหวตนะครับ ก็คือออกมาเป็นตามที่เราคาดเลยครับ Cristiano Ronaldo นั่นเองครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดู stat คร่าวๆของเขากันนิดๆเดี๋ยวหน่อยดีกว่านะทุกคน ก็เป็น Cristiano Ronaldo กองหน้านะครับผม แต่วัยหนีมาในวัยแก่นะครับ สี่สิบ ปีครับทุกคน ไม่ใช่โรนัลโดร่างแมนยูร่างมาดริดที่ทุกคน ที่หลายๆคนเขาอยากได้กันเท่าไหร่นะ แต่ว่า สี่สิบ ปีนี้ก็ ก็เป็นการ์ด เป็นการ์ดมีสอง skill นะทุกคน เป็นการ์ดทีมชาตินะ พี่โดร่างนี้นะครับ เป็น Big Time ที่มาจากการที่พี่โดนะครับ พาทีมชาติโปรตุเกสได้แชมป์ฟุตบอลเนชั่นลีกครับ ก็ stat ก็มาเริ่มต้นที่ แปดสิบหก นะทุกคน เป็น Big Time วันที่ แปด มกราปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับในวัย สี่สิบ ปี เท้าถนัดหรือเท้าขวาตามปกติครับ สไตล์จะมาเป็น Goal Poacher นะครับทุกคน อือหือ ก็เป็นสไตล์ที่หลายๆคนถนัดนะ stat จะไปเด่นด้านอ่าอืมโอ้เลี้ยงบอลนี่ไม่ค่อยเด่นนะทุกคน แต่การหาช่องก็ยังเด่นเหมือนเดิมนะ หาช่องการจบสกอร์ heading โอ้อันนี้ดีครับ เป็น stat ก็เอื้อกับ skill พิเศษพอดีนะ ส่วนที่เด่นเด่นรองลงมาก็เป็น speed ก็ถือว่าใช้ได้นะคนดันได้ เก้าสิบ นะ มันก็ถือว่าพอมีความเร็วอยู่นะ Kicking Power ก็โอเคครับ แปดสิบสี่ โดด แปดสิบสี่ ถือว่าดีครับ แต่ balance จะน้อยหน่อยนะ แล้วก็ stamina ก็ค่อนข้าง <laughs> ไม่เยอะมากนะทุกคน แต่สิ่งที่ดีครับนี่เลยครับ เท้าข้างไม่ถนัดความเอ่อการใช้งานนะครับ ถือว่า very high ครับผม ยิงได้ดีเลยนะทุกคน เท้าซ้ายก็ยิงได้ very high ก็ถือว่าเข้าซ้ายก็ยิงได้เลยครับผม แต่จะไม่ค่อยใช้บ่อยเท่าไหร่นะ ความใช้บ่อยจะอยู่ที่ประมาณสามเต็มสี่ครับทุกคน ฟอร์มจะเป็น standard นะ แต่ก็ไม่มีปัญหานะทุกคน เพราะว่าพี่โดร่างนี้เป็นร่าง big time อยู่แล้วนะ ก็จะเป็นฟอร์ม B ตลอดครับผม แล้วก็การบาดเจ็บไม่บาดเจ็บเท่าไหร่ครับ การบาดเจ็บจะอยู่ที่ high ครับผม Booster เม็ดแรกจะเป็น Striker Instinct นะครับ บวกสามครับ โอ้โห จริงๆ เกมค่อนข้างลำเอียงนิดหน่อยนะ <laughs> เมสซี่นี่มาบวกสี่เลยนะ แต่พี่โดแค่บวกสามนะทุกคน โอเคมาดูสกิลพิเศษนะครับ สกิลพิเศษพี่โดมีสองสกิลนะครับร่างนี้ อันแรกคือ Bullet Header ครับผม การหม่ง การหม่งได้ดีนะทุกคน หม่งแบบสุดยอดครับ ส่วนสกิลที่สองคือ Phenomenal Finishing ครับ การจบสกอร์ด้วยท่ายากนั่นเองครับผม ก็ถือว่าสกิลมาค่อนข้างครบนะทุกคน Fighting Spirit ก็มีนะ First Time Shot Long Range Shooting Long Range Curler อืม ก็จะเพิ่มสกิลก็น่าจะเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะ สกิลยิงที่ยังขาดอยู่ก็เพิ่มไปนะครับ โอเค พูดกันเยอะแล้ว เรามาลุยกันเลยดีกว่า มีแจกฟรีให้เปิดหนึ่งหนึ่งครั้งนะทุกคนนะสำหรับสายดีดีก็น่าจะชอบกันนะ แต่สำหรับผมเป็นสายเติมครับ <laughs> ก็ ก็หวังว่าจะเปิดได้โดยไม่ต้องใช้ทองเปลืองเท่าไหร่นะทุกคน โอเค แพ็คแรกไปเปิดของฟรีกันก่อนนะ ครั้งแรกจะมาไหมฟรีเนี่ย ไม่เคยได้เขาเลย มาสิ ฟึบ อืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้หลอกได้นะทุกคน เหลืองไหม เมื่อกี้เหมือนเหลืองๆนะข้างในอ่ะ เอ้ย เอ้ย อืม <laughs> หลอกอีกแล้ว อารอนนะครับ เชลซีเหรอ ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะ เป็นตัวใหม่หรือเปล่า <laughs> เชลซีซื้อตั้งแต่เยอะมากนะทุกคน ผมไม่แน่ใจนะตัวนี้คือใคร <laughs> โอเค ฟรีไปแล้วนะครับ เรายังไม่ได้เหมือนเดิมครับผม โอเค งบวันนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน กับ สี่ร้อยสี่สิบสอง ทองนะ หวังว่าเราจะได้นะทุกคน ฟึบ แพ็คแรก เก้าร้อย กดไป ฟึบ บึ้มมาเลย มาแล้วทุกคน โอ้โห เรานี่มาเร็วว่ะ พี่โดมาไหม พี่โด เบอร์เจ็ดไหม เจ็ด เออ เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ <laughs> นูโน่เมนเดสนะทุกคน ผมไม่เป็นไรนะ นูโน่ นูโน่เมนเดส จริงๆ แพ็คนี้สามตัวผมอยากได้หมดทุกคนเลยนะทุกคน ก็ได้นูโน่เมนเดสมาก็โอเคครับ ถือว่ายังออกเร็วนะ อ่า เอียงหมงปึ๊บ นูโน่เมนเดสครับผม อืม โอเค นูโน่เมนเดสมาแล้วครับ ตัวแรก โอเค Select Standard หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค กดปล่อยไป ฟึบ โอเค นูโน่เมนเดสนะครับ มาแล้วตัวแรก การรอบต่อไปขอหลังคาดำมาเลยสองตัวบึ๊บมาเลย ฟึบ ดวงดีๆหน่อย มาดีแล้วรอบเนี้ย ไอ้ เดี๋ยวเราดูนะทุกคนอาจจะเปลี่ยนสีนะ เฮ้ย โอ้โหมือโกมากี่ตัวเนี่ย <laughs> ตายแล้ว โจเซ่ซาครับทุกคน ไปไปไป โกมากี่ตัวเนี่ยรอบนี้ หนึ่งสอง สามสี่ โกสี่ตัวมาในแพ็คเดียวนะ สามดาวหมดเลยนะทุกคน ไปลบออกตามสูตร ทำไมมัน ไม่มีไฮไลท์มาแถมให้สักตัวเลยเนี่ย ไฮไลท์สักตัวยังดีนะพี่โกนะ โอเค โอเคเก้าร้อยครั้งที่สามครับ ฟึบ อ้ายเงียบ <laughs> เผื่อเปลี่ยนข้างใน อืมไม่ใช่แล้วล่ะอันเนี้ยไป <laughs> เปเปลู <laughs> ชื่อมาจากไหนเนี่ย เปเปลู <laughs> โอ้ย standard ล้วนอีกแล้ว ไฮไลท์ไม่มาบ้างเลยเหรอ เมาไหมเนี่ย โอเค ไป อุ๊บ อืม โอเคหนึ่งร้อยสิบเก้าตัวในตู้นะ ขอหลังคาดำมาหลังคาดำ บุ๊บ หลังคาดำไหมอือหือดำจนเทา <laughs> อีบ้าเอ้ย เปลี่ยนสีให้หน่อยเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีไหม โอ้ไม่ใช่ละอันนี้ <laughs> ยูมาซาดิ โอ้อะไรเนี่ยรอบนี้อุตส่าห์ออกเร็วแล้วทำไมมัน หลังจากนั้นมามันออกทุเรศหมดเลยวะ เดบาโลด้วย ตายแล้วไป standard ทั้งหลาย ลาก่อย หนึ่งร้อยเก้าตัวในตู้ครับทุกคน ครั้งที่ห้ากดไปฟึบ เก้าร้อย ครั้งที่ห้า หลังคาดำ เอ้ย มาละ อู้ พี่โดไหม พี่โดมาก่อน ถ้าพี่โดมาอาจจะลังเลอาจจะหยุดก่อนนะ อือหือ รู้มากเหมือนเดิม รู้มากเหมือนเดิมในเกมเนี้ย รู้มาก คำเดียวเลย <laughs> มันรู้ได้ไงวะ <laughs> โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่าไม่ก้นตู้นะ ตัวที่สองออกมาเร็วอยู่นะทุกคน วิตินยาครับผม วิตินยากับรูเบนดิอาร์สนะ โอเค ก็ยัง อ่ะ พอรับได้ standard โอเค ไป รูเบนดิอาร์สกับวิตินยานะ อีกแค่ตัวเดียวนะ เก้าสิบเก้าตัวในตู้ พี่โดเหลือพี่คนเดียวแล้วนะพี่ ออกมาได้แล้วครับ เนี่ย คนเดียวแล้วเนี่ย พี่โด มา มาเลย ครั้งนี้แหละ บึ้ม แสงสีเหลือง ไอ้ไม่ไม่ไม่เลย มันมันหลอก มันหลอก แต่แต่มันยังหลอกเราซ้ำได้อีกทีนะ สี เปลี่ยนสีข้างใน แบ่งชุดฟ้า ใช่ป่าวะ ไอชุดฟ้า ไม่ใช่ละ <laughs> ไปข้ามข้ามข้าม ซาวินโยนะ โอ้โห มาจากไหนนี่ <laughs> โอเค ไป รีลิส พี่โดมาเถอะ เพื่อนเข้ามากันหมดแล้ว แปดสิบเก้าตัวในตู้ เก้าร้อยกดไป ฟึบ มาเลย เดี๋ยวผมเหลือไปต่อทุนแพ็คอื่นมาก็ได้พี่ <laughs> เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีให้หน่อย เปลี่ยนสีเหลือง เหลือง เหลืองไหม ไม่เหลืองวะ <laughs> ใครเนี่ย เบอร์สิบ แบร์นาโดนะ โอ้โห แบร์นาโด เฮ้ย มันจะไปออกคนตู้เหรอ ผมกลัวชิบหายเลย แบร์นาโด โอ้โห ไฮไลท์มาสามตัวเลยว่ะทุกคน ไฮไลท์มาสามตัว แต่พี่โดไม่มานะ โอเค เฮ้ย พี่โดมาเฮ้ย เหลือให้ผมไปเปิดแพ็คอื่นต่อก็ได้ ผมไม่ว่าหรอก นี่ออกมากันเยอะแล้วนะ เหลือแต่ standard เนี่ย เจ็ดเอ็ด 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 สามตัวอยู่ด้านล่าง เหลือแต่ standard แล้วนะ Standard โอเค เหลือไฮไลท์อยู่สี่กับพี่โดอีกหนึ่งนะ เป็นห้าตัวนะในตู้นี้นะ นอกนั้นมีแต่ standard นะทุกคน โอเค มา มาเหอะ เก้าร้อย ฟึบ พี่โด มืดเลย แม่ง ก้นตู้แน่เลยวะ มันจะไปบอกยี่สิบตัวที่สุดท้ายเหมือนเดิมไหมวะ เปลี่ยนไหม เปลี่ยน โอ้ย ใครนี่ โซลอส โอ้ ตายตาย เก้า เฮ้ย ไป โซลอส เจอกันใหม่นะ โอ้ เหลือหกพันทองแล้วอะ เริ่มจากก้นตู้แล้วนะเนี่ย หกสิบเก้าตัวเนี่ย มาเร็วพี่โด ฟึบ โอ้พระเจ้า my god ไม่ต้องให้กูลึกทุกตู้ก็ได้มั้ง <laughs> เปลี่ยนสีไหม โอ้ย เป็นไฮไลท์อีก เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนเป็นสีทองวะ เนโต้ โอ้ย เฮ้ย มากันอีกแล้ว แต่เป็น ไฮไลท์อ่ะ เฮ้ย บ้าจริง โอ้โห เริ่มลึกแล้วนี่ ห้าพันทองนะ พี่โดมาแล้ว พี่โด เก้าร้อย ฟึบ เอ้ย เอาได้ลุ้นเนาะ เผื่อเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยน เปลี่ยนให้หน่อย อึ๊บ แม่งชุดขาวมาแต่ไกล ไม่ใช่แล้วอย่างงี้ ดิน <laughs> ดินหุยเส้นนะ บ้าเอ้ย เกลืออีกแล้ว แพ็คนี้ นึกว่าจะไม่เกลือแล้วเนี่ย เฮ้ย สี่พันทองครับทุกคน ไม่เหลือ ไม่กะให้กูเหลือไปแบบเปิดทางอื่นบ้างเลยเหรอ ให้กูเก็บไปซื้อโค้ดซื้ออะไรบ้างก็ได้นะพี่โคนะ โอ้ย แม่งเอ้ย อ่า ทำไมมันโหดเหี้ยมอย่างงี้ เปลี่ยนสีให้หน่อยเร็ว เปลี่ยน เออ อ่า บ้าเอ้ย รูเบนเนเวสนะ <laughs> แม่งมากันเกือบหมดทั้งแพ็คแล้วมั้งเนี่ย ทำไมมันออกยากอย่างงี้วะ เออ โอ้ยเริ่มเจ็บเริ่มปวดขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ โอ้ย สามพันห้าร้อยทองสุดท้าย เหลือให้กูไปต่อทุนหน่อยพี่โค มาเหอะเก้าร้อย อือ มาเลยแล้ว เออ เออ โอ้ลำรองแล้วเนี่ย โอ้แม่งไม่ใช่อีกใครก็ไม่รู้จานโอบะโอ้พระเจ้า โอ้เจ็บ โอ้โห หมดคำจะพูดจริงๆ โอ้ โอ้ เดี๋ยว อือหือ standard ล้วนเลยนี่หว่า โอ้ my god โอ้ เฮ้ยสองพันหกแล้วเนี่ย เฮ้ย มาแล้วมั้ง พี่โดกับไฮไลท์อีกสองตัว ดาโร่อะ สมควรจะมาแล้วนะพี่โดนะ เกิน rate แล้วนะเนี่ย อือ สิบเก้าตัว โอเค แม่งมันล็อกไว้เปล่าวะทำไมมันต้องเหลือยี่ประมาณสิบเก้าตัวยี่สิบตัวในตู้ตลอดเลยเนี่ย <laughs> แม่ง เป็นอะไรเนี่ยมันล็อก rate วะเนี่ยฮะ โอเคพี่โดมาแล้วเออเบอร์เจ็ดนะผม ตอนแรกเปิดคลิปมาผมนึกว่าคลิปนี้ผมจะดวงดีนะแบบปิดตู้เร็วๆอะไรเงี้ยแม่งสุดท้ายลากมายี่สิบตัวเหมือนเดิมนะ เจ็บใจว่ะแม่ง โอเคพี่โดมงปึ้งมุลเลนเทเดอร์พักอกยิงพาม โอ้โหการ์ดสวยงามครับ ได้มาแล้วนะทุกคนนะ โอเค โอ้ยแม่งกว่าจะได้กว่าจะปิดได้นะ โอ้ยากเย็นจริงๆสวยงามครับพี่โดร่างนี้ครับผมชอบมากเลยนะ จริงๆผมเป็นแฟนคลับพี่โดอยู่แล้วนะ โรนัลโดที่ผมมีอยู่ในดีก็เป็นโรนัลโดอืม ร่างอานาเซอร์ไฟลุกอ่ะเออ ร่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะทุกคนนะแต่อันนี้ ไหนๆพี่โด big time สามารถทีผมก็มาเปิดเพิ่มนะ ก็หวังว่าผมจะใช้แล้วแบบเข้ามือนะเหมือนร่างไฟอานาเซอร์นะ โอเค ได้ละ ไหนดูความเสียหาย โหสิบเก้าตัว เนี่ยถ้ามันไม่แจกฟรีมันก็จะเหลือยี่สิบตัวในตู้นะก็คือ สามสี่คลิปแล้วอะที่มันเหลือเท่านี้ยี่สิบตัว เหลือแบบนี้ตลอดอะแม่งโคตรล็อกเลย โอเค เหลือ เหลือไฮไลท์สองใบนะ ไปขวาทั้งคู่ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น standard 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 อืม โอเค ที่เหลือเป็น standard หมดนะ standard หมดเลยนะ แล้วก็มีแค่ไฮไลท์สองตัวที่ผมเปิดไม่ได้นะ ก็โอเค ปล่อยมันไป <laughs> ไม่เป็นไร แม่ง แล้วมันก็ต้องเหลือประมาณนี้ตลอด สิบเก้ากับยี่สิบตัวเนี่ย <laughs> แม่งล็อก rate ชิบหาย โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ